น้องเจมส์น้องเจมส์เป็น ลูกชายของคุณพี่ธัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
นะครับอาการของน้องเจมส์เป็นยังไงครับตอนนั้น
เขา พอดีเขาเป็นหวัด
อ๋อไม่ค่อยสบาย คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นผดเล็กๆที่สะโพกนะคะ
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าสงสัยจะเป็นผดกากเกลื่อนหรือเปล่า ก็คือพอคือไม่รู้ไงคะ <laughs> ก็
ผด อ่าฮะอ่าฮะบเด็กผู้ชายธรรมดาไม่ต้องอายผมก็มี
ใช่ อาจจะเป็น ที่อับอย่างนี้เนาะก็น่าจะเป็นกากเกลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ มอมแมมเนี่ยผู้ชาย
ใช่ก็เลยบอกเดี๋ยวไม่เป็นไรพาไปหาหมอเขาบอกไม่กล้าไปแม่อาย ไม่รู้ว่าเขาเป็นกากเกลื่อนหรือว่าเป็นอะไรอาจารย์บอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณธัญลักษณ์เนี่ย บิมแล้ว
บิมแล้ว
รู้จักกับบิมแล้วก็เลยเอาปัญหาของลูกชายเนี่ยมาปรึกษา
รู้จักแล้ว ใช่ ใช่ก็มาปรึกษาก็เลย
ครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นสะเก็ดเงินเพราะเราไม่รู้จักเลยอาการสะเก็ดเงินเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็อาจารย์บอกว่าเป็นสะเก็ดเงินอาจารย์บอกว่าให้กินอีกตัวนึงให้บีมอีกตัวนึงให้เราบอกว่าเอ๊ะไหนๆทั้งครอบครัวก็บีมกันแล้วก็บีมกันด้วยกันนี่แหละอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้เป็นอาการภูมิแพ้ด้วยไหมครับอาจารย์ของน้องเจมส์
คือถ้าเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะอันนี้สาเหตุก็มาจากโรคภูมิแพ้นั่นแหละนะคะแล้วสะเก็ดเงินเนี่ยจะเป็นโรคที่รักษาไม่หาย
ครับ ครับ
คือถ้าเป็นก็คือเป็นตลอดชีวิตแต่เราควบคุมได้ไง ควบคุมได้โดยปกติสะเก็ดเงินเขาก็จะมียาที่กดภูมิคุ้มกันนะคะให้ทานเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้อาการมัน
อือฮึ
กำเริบขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ อย่างของน้องเนี่ยที่ว่ากินแป้งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วทำไมถึงมีอาการกำเริบอาจารย์พิเชษเขาจะอธิบายตลอดเวลาว่ามันมีกลูเตนอยู่
อ่าฮะ
ครับ สารที่เรียกว่ากลูเตนนะฮะ
ครับ
กลูเตนนี่กินแล้วมันคนที่มีโอกาสมีอาการทางผิวหนัง มันจะเป็น
อืม
ลามขึ้นมาทันทีทุกคน
คือแพ้กลูเตน
สะเก็ดเงินแผล
ใช้คำว่าแพ้กลูเตนได้
แพ้กลูเตนซึ่งก็จะมีอยู่ใน ข้าวสาลี
ครับ
ข้าวโอ๊ตข้าวไร
อ๋อฮะ
นะครับถ้าหากกินพวกนี้เข้าไปคนที่มีอาการโรคทางผิวหนังเนี่ยนะครับ
ครับ
จะไม่มีทางดีขึ้นเลย
อ๋อเพราะไอ้ข้าวสาลีก็คือเอาที่ไป
เขาจะลามไป
ทำขนมปัง
ที่ทำบะหมี่ยี่ห้อที่เราไม่
ที่ใช้ชุบแป้ง
ทำบะหมี่
พูดถึงนะฮะเราไม่พูดถึงยี่ห้อ
ทำชุบแป้งทอด ถูกไหมฮะ
ครับ แล้วก็ขนมปังอย่างเงี้ยนะครับเป็นโอกาส
ครับ แต่ข้าวปกติทำรับประทานได้
ข้าวปกติไม่มีกลูเตนครับ
ไม่มี ไม่มีกลูเตน
ข้าวโพดก็ไม่มีกลูเตนนะครับ
เจมส์ต้องฟังไว้นะครับอันไหนที่มีส่วนผสมของข้าวสาลี
ครับ
ข้าว
ขนมปังข้าวโอ๊ตข้าวไรแต่พวกสองตัวนี้ไม่ค่อยมีในบ้านเราไม่มีปัญหาอะไร
ข้าวโอ๊ตข้าวราย อ่าฮะ
จริงๆของไทยก็มีแสลงอยู่ด้วยนะคะพวกของหมักดอง
อ๋อใช่
พวกนี้ก็ไม่ได้นะคะ
เอออันนี้ต้องจำไว้เลย
เครียดก็ไม่ได้นะคะเครียดก็เห่อทันทีเลย
อ๋ออาการเครียดก็มีผลด้วย
อาการเครียดก็มีผลแต่สิ่งที่จะทำให้อาการของสะเก็ดเงินดีขึ้นเนี่ยนะคะต้องตากแดดมั่งนะคะตากแดดตอนเย็นๆเช้าๆเพราะว่าถ้าตากแดดเนี่ย
อ๋อ
จะดีขึ้นนะคะจะดีขึ้นจะช่วย
ช่วยฆ่าเชื้อโรค
มันก็คงไม่ใช่ช่วยฆ่าเชื้อโรคแต่ว่าคือมันคงเกี่ยวข้องกับการหลั่งสารภายในร่างกายนะคะเพราะว่าสะเก็ดเงินนี่มันจะสาเหตุมาจากสารตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
TNF alpha
อือฮึ
ที่อาจารย์พิเชษพูดถึงบ่อยๆ TNF เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยหลั่งสารอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เซลล์ผิวหนังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
ครับ อืม
นะพอเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมันก็จะดันผิวหนังข้างบนขึ้น
เพื่อเป็นสะเก็ด
กอกออกมาเป็นสะเก็ดเป็นตุ่มเป็นถ้าติดเชื้อก็เป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วก็บิมของเราเนี่ยนอกจากจะปรับภูมิคุ้มกันแล้วมันยังไปลดการหลั่งของ
อ๋อ ครับ
TNF alpha
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ใช้ได้ดีในโรคสะเก็ดเงิน
ครับต้องขอบคุณคุณธัญลักษณ์และน้องนิติพงษ์มากครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ